สวัสดีครับมาพบกับผม Galen TV นะฮะ วันนี้ครับ เราจะมา เล่นเกม LINE Rangers กันเนี่ยวันนี้ครับ เราจะมาสู่การอัปเดตใหม่ก็คือการอัปเดตเวอร์ชั่น เท่าไหร่นะดูกัน เวอร์ชั่นปัจจุบันคือ 4.5.0 นะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ เราจะมาแนะนำเวอร์ชันใหม่กันเลย เริ่มแรกนะครับเราจะมาดูทีมกันก่อน นะครับ เราจะเป็นยังไง โอเคเน็ตอาจจะช้านิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ อีกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับนี่คือโหมด จุ๊บเปลี่ยนได้ นี่ AB ทีม2แล้วก่อน ทีม3ดีกว่าทีม3เหมือนกันนะครับ ทีมป้องกัน เรามาสร้างทีมป้องกันด้วยกันอ๋อ เอาเทคเกอร์กับอันนี้ มา ต้องมีตัวแรง2ตัว ตัวปั๊บ1ตัว ตัวดัน1ตัวแล้วก็ตัวนี้อีก1ตัว แล้วคือทีมป้องกัน ตัวบัฟ ตัวนี้ โคนี่ แล้วก็ตัวนี้ เอ้ย เปลี่ยน ตัวยิงเป็นตัวนี้กัน ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ กับ ตัวนี้กัน โอเค จึ๊บ เสร็จนะ นี่นะครับคือ การอัปเดตของทีมนะครับ การอัปเดตของทีม ต่อไปนะครับ กิลเลตก็คงเหมือนเดิมแหละ เพราะเราได้อ่านแล้ว ต่อไปก็ PVP ก็ ทีมป้องกันดูสิ จะเหมือนกับการที่เราจะตั้งไว้หรือไม่ อ๋อ เหมือน โอเค มา ลองสู้ ง่ายๆ โอ้โห เปลี่ยนใหม่หมดเลย ยังไม่มีการเปลี่ยนอะไรของทีม 1 ทีม 2 ทีม 3 นะครับ มา มันต้องใช้ โอเค มา ลองกันเลย จึบ โอ้โห อันต้าเจอกับมาสเตอร์เนี่ยนะ โอเค จึ๊บ จบ แล้วนะ ได้บวก9นะ เล่นต่อ จึ๊บ จึบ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  โอ้โห ยังไม่ผ่านด่านนี้เหรอวะ มันยังไม่ผ่านไปด่านโอกาสเหรอ โอเค ผ่านอีกแล้ว ไม่แปล นะครับ มา อีกครั้งหนึ่ง สู้ไม่สู้ แต่ผมว่าสู้ ชึบชึบชึบ ใบ สกิลใบสินะ จุบ ซิมึงมีบัฟโลก็มีบัฟโลอะ แต่บัฟโลกูน้อยกว่ามึงเฉยๆอะ ดันไปเรื่อย โอเค โอ้โห มาจบข่าวครับท่าน โอเค จบไปแล้วนะครับ เราอยู่ลีกเงิน1ขีด ดูเหมือนว่าลีกมันจะไม่ค่อยนี่ งงเลยกู งงเลยกู 40อ๋อแบบ ตัวไอเนี่ยมันจะไอนี่ด้วย ถ้าตอนที่อยู่1,700อ่ะ มันจะอยู่ประมาณลีกทอง แต่ตอนนี้มันปรับใหม่แล้ว มันกลายมาอยู่ลีกเงินแทนนะครับ แบบนี้ โอเค แปรรูปคิตตัน1ครั้ง ได้อันนี้ อันนี้ แปรรูปกวาง2ครั้ง นี่คือภารกิจใหม่นะครับ แต่มันมีบางอันที่มันเก่า นี่ครับด่านใหม่ ผมยังไม่ได้เล่น เห็นไหมครับ มีกล่องสมบัติด้วย ซึ่งมันจะเชื่อมโยงกับตรงนี้ ซึ่งมันจะทำให้ง่ายขึ้น เราจะได้ไม่ต้องไปเปิดดูนะครับ ง่ายๆ ตรงนี้มีไหมวะ ตรงนี้ก็มี สมบัติก็จะชูออกมานะครับ มาลองอ่านในเรื่องของด่านนี้แล้วกัน นะ โอเค ไพมอนได้พยายามขโมยรายงานการทดลองของลีโอนาร์ด เขาต้องการใช้พลังความมืดเพื่อจะเป็นผู้มีอำนาจมากที่สุดในจักรวาล เขาจึงได้ตามล่าเยลโลสโตน ที่หลอมรวมกับพลังความมืดไงล่ะ อ๋อ เจ้าที่ได้ แลนล้างแห่งขวางหนาม เรามาลองเล่นมาดูแบบไม่ต้องใช้อันนี้ว่ามันจะโหดเท่าไหน นะครับ ก็ปกตินี่ เหมือนตัวพวกนี้มันจะอ่อน กว่าไอ้ด่านที่แล้วนะ ที่จะตี ทีหนึ่งตายอะ ที่ฝ่ายนี่นะ ฝ่ายผมนะ โอ้ ทีหนึ่งตาย แต่ใช้หน่อยละกัน เพื่อนมาช่วยเยอะเลย โอเค ไปไป ตุ้ม จบแล้วครับ กับ ด่านใหม่นะ ดูครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับด่านนี้ก็เล่นไปเลยให้จบ นะครับ ถ้าคิดว่ายังไม่ได้ ไปสิเหมือนเดิม เขาน่าจะใช้เวลาทำนานเหมือนกัน นี่ก็คือไอ้นี่คือพลังความงะ พลังอันนี้ครับ พลังความชั่วร้าย ที่ด็อกเตอร์ที่เป็นเพื่อนของเมฟิโตได้รับไปครับ โอเคงั้น ไปที่หน้าหลักก่อน โอเคนะครับ โอเค การอัปเดตแพทใหม่นะครับ โอเค การอัปเดตแพทใหม่ ประจำปี 2557 เดือนมกราคมวันที่ 25 นะครับ 4.5.0 นะครับ แพทใหม่ ด่านใหม่ PVP อัปเดตใหม่ เอ๊ะ การอัปเกรดนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะ เห็นตามที่ได้ยินมาจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยหรือกัน โอเค โอเคก็จบไปแล้วครับ เกม Rangers นะครับ ก่อนอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งเปลี่ยน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ การแชร์มันจะทำให้คนมาดูคลิปผมได้มากขึ้นนะครับ อย่าลืมด้วยนะงั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อน บ๊ายบาย